สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเล่คลิปนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของชัชชุอรโมกศรีก่อนที่จะออกเดินทางบินไปตุรกีมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆหลายๆคนก็แซวเลยครับเอ็นดูบุ๋มบิ๋มจริงๆ ก็คือในเรื่องของกระเป๋าเดินทางครับ กระเป๋าเดินทางที่เขาได้บอกไว้ว่ากระเป๋าที่เอาไปน้ำหนัก 2 ใบรวมกันต้องไม่เกิน 35 กิโล แต่บุ๋มบิ๋มเธอเข้าใจผิดครับ เธอเข้าใจว่าใบหนึ่งต้องไม่เกิน 35 ก็เลยเอามาเกินนิดนึงครับ เจอแรงกดดันจากพี่ๆทีมงาน งานนี้พี่ๆก็มีแซวกันเล่นๆครับ จนบุ๋มบิ๋มบอกว่าไม่ไปแล้วได้ไหม
สองใบรวมกัน
ไม่อยากไปแล้วกดดัน
หนูเข้าใจว่า
ก็สองใบไม่เกิน 35ก็หนูคิดว่าใบละไม่เกิน 35
บุ๋มบิ๋มเธอก็พูดแบบเล่นๆครับก็น่ารักครับ มีเรื่องให้เอ็นดูจนได้ครับบุ๋มบิ๋ม
เออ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 แล้วเอามาเท่าไหร่
กลับบ้านได้ไหมไม่ไปแล้ว
เอามาเท่าไหร่
หนูกลับบ้านแล้วหนูไม่ไปแล้วกดดันไป
เอามาเท่าไหร่